สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวตัวรถคันนี้เลย ลูกค้าค่ะต้องแจ้งก่อนนะว่าคันนี้นะคะ ราคา ตอนนี้นะคะปรับลงมานะคะ จาก 1,189,000 นะคะ ลูกค้าที่กำลังดูรถคันนี้อยู่นะคะ ต้องแจ้งก่อนนะว่าคันนี้นะคะลดราคาให้ลูกค้าไปเลยนะคะ 30,000 บาท คันนี้นะคะลดราคาลงเหลือนะคะ 1,159,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจออกรถนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะ คันนี้นะคะพามาชมรอบคันกันเลยนะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 1.5 EL เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง พามาชมรอบคันของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟ Full LED นะคะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมเงาๆหนาๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็โลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ทะเบียนกไก่ททหาร 8889 นะคะ เป็นป้ายของกำแพงเพชร แต่ว่าทางนี้นะคะ จะจัดการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะ สีขาวมุกหายากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะมาดูตัวรถจริงนะคะ บริษัทอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรี สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้ยางใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแม็กเดิมแท้นะคะ จากโรงงานเลยนะ ตัวน็อต6รูนะคะ ไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะใดๆเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้านะคะ รอบคันแล้วนะ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นที่นิยมในตอนนี้มากๆนะคะ และแถมราคาคันนี้ก็ลงมาด้วยนะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะ มาพร้อมกับที่จับนะคะ ที่เขามีปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ที่จับก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตีลังกามาอย่างแน่นอน ตัวยางเส้นที่2นะคะ ดอกยางก็ยังแน่นๆหนาๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือบุบด้วยนะสำหรับตัวแม็กนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ที่ลูกค้าได้ปี 19 สัปดาห์ที่ 44 นะคะ ตัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการไขรอยงัดแงะใดๆด้วย โครงสร้างทุกอย่างก็เดิมๆเช่นเดียวกัน ไฟท้ายด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบ LED เหมือนกันนะ นี่แบบนี้เลยลูกค้าค่ะบอกเลยว่าการออกแบบดีไซน์นะคะ เรียบหรูมากๆ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นกล้องถอยด้วย โลโก้สัญลักษณ์ของ Accord นะคะ อยู่ด้านข้างเลย เปิดบอดี้ด้านหลังให้ลูกค้าชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอดี้ด้านหลังกว้างขวางมากๆนะคะ มาพร้อมกับ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย สามารถใช้เดินทางต่างจังหวัดขับในกรุงเทพก็ได้นะคะ ถือว่า เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะ คู่มือ แม่แรงทุกอย่างภายในก็ เดิมๆเลย มาพร้อมกับโครงสร้างนะคะ ที่เป็นโครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเลยนะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้เช่นเดียวกันนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย เม็ดอาร์คทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ถ้ากดไปต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับรถระดับผู้บริหารแบบนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะมีหูฉลามนะคะอยู่ด้านบน และก็เป็นด้านหลังด้วย มาดูยางเส้นที่3นะคะก็เป็นยางปี19เช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะด้วยนะที่ล็อกของตัวน็อตนะคะก็เป็นแบบเดิมๆเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ กระจกเดิมๆนะคะมีโลโก้ของ Honda แบบนี้นะคะเพื่อการันตีให้ลูกค้าเห็นเลยนะว่าไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ครอบคลุมในการประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็เป็นรถระดับผู้บริหาร มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ตัวยางเส้นที่4นะคะก็เป็นยางปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะสัปดาห์ที่ 44 ตัวแม็กไม่มีร่องรอยการชำรุดขีดข่วนใดๆด้วยตัวน็อต5รูแบบนี้เลย พาลูกค้านะคะไปชมภายในคันนี้กันดีกว่านะคะเพื่อ ประกอบการตัดสินใจนะ สำหรับภายในคันนี้นะคะในส่วนของฝั่งประตูรถนะคะก็จะเป็นสีดำ บอดี้นะคะเขาจะตัดลายไม้แบบนี้เลยนะ กระจกปุ่มกดมีที่อิงไหล่ให้นะคะลำโพงนะแล้วก็ตัวประตูนะคะก็เดิมๆนะคะไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลยโครงสร้างทุกอย่างก็เดิมทั้งคันนะคะ นี่ ได้ในส่วนของตัวจอด้วยนะแล้วก็เป็นจอแบบสัมผัสด้วยนะคะ ลองเปิดที่เก็บสัมภาระให้ลูกค้าดู มีไฟภายในแล้วก็คู่มือก็ยังมีอยู่นะคะ พร้อมกับผ้ายางนะคะที่เป็นลายสีดำตัดตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะคันนี้ก็รอลูกค้าที่เป็นเจ้าของจริงๆมาอยู่นะคะ นี่ลองเปิดภายในให้ชมกัน มีที่เก็บสัมภาระให้เยอะมากๆนะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆถือว่าดีมากเลยอ่ะคือเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ถุงนะ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ด้วย มีในส่วนของช่องชาร์จแบตให้นะคะสามารถใส่โทรศัพท์ได้เลยนะคะเป็นเครื่องเอาไว้ในนี้ก็ได้ มีที่วางแก้วให้2ฝั่งมีโหมดนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็สปอร์ตด้วย ถือว่า โครงสร้างเดิมๆได้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะมาพร้อมกับตัวกระจกนะคะที่เป็นออโต้ คนขับคนนั่งนะคะแต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นปกติทั่วไปนะแล้วก็มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะมีปุ่มปลดล็อกล็อกรถให้คันนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะที่ ทุกอย่างภายในเดิมๆมีไฟส่องแผนที่ให้ ที่ใส่แว่นตา มาพร้อมกับตัวไฟส่องแผนที่ให้ตรงกลางนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะ ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังให้ลูกค้าดู และแถมคันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไมล์น้อยมากๆ พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านหลังของคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็มีแอร์หลังให้นะคะ ทั้งสองจุด มาพร้อมกับด้านหลังนะคะ ที่มีในส่วนของตัวอิงไหล่ให้กับลูกค้าด้วยเลย ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถระดับผู้บริหารด้วย มีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ วางแก้ววางขวดน้ำได้เลย สะดวกสบายมากๆ พร้อมกับที่เปิดไปด้านหลังนะคะ ก็ เปิดไปหยิบของด้านหลัง หยิบสัมภาระที่เราต้องการที่อยู่ด้านหลังก็ได้ เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟส่องแผนที่ด้านข้างของตัวรถให้ลูกค้าด้วยเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวรถคันนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วยนะ รอลูกค้านะคะ มาจับมาจองมาดูตัวรถจริงกันก่อนได้นะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานด้วย ตัวรถคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมๆเลยนะ ที่สำคัญน็อต ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับแน่นอน มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ที่เป็นปรับไฟฟ้าด้วย ถือว่า สะดวกสบายมากๆ อันนี้ปรับขึ้นได้ปรับลงได้ได้ตามใจที่ลูกค้า ต้องการเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Engine Start ด้วยนะคะ คันนี้เลย ถือว่าเป็นรถที่ อยากให้ลูกค้านะคะ ได้มาจับมาจองกันจริงๆเลยนะ ตัวนี้นะ แถมราคาเขาก็ลงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดในส่วนของตัวฝากระโปรงให้ลูกค้าชมนะคะ อันนี้เปิดแบบมือเดียวเลย เพราะว่า ตัวรถเขาเป็นโช้ค สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 EL นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ โครงสร้างทุกอย่างด้านในก็เดิมๆเลยนะ คันนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่ารอยแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างก็อยู่ครบนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับด้วยนะ โครงสร้างด้านในเดิมๆเลยนะคะ ตัวโช้คทุกอย่างก็เดิมๆ ที่สำคัญฝากระโปรงไม่เคยถอดนะคะคันนี้ บอกเลยว่าสภาพเขาเดิมๆหมด บอดี้เดิมๆเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลย ตัวแบตก็เดิมๆเช่นเดียวกัน เข้ามาชมตัวรถจริงก่อนได้นะคะ ถ้าลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวเอิญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าด้วยเลย คันนี้ก็ เข้ามาที่บริษัทก็จะเจอตัวรถคันนี้เป็นคันแรกเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์หาเอิญนะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ